ก็วิดีโอนี้จะมาคุยเล่นกับเพื่อนๆที่ถือเหรียญ Dogecoin นะครับวิดีโอนี้ไม่มีข่าวอะไรสำคัญ ไม่มีสาระสำคัญนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเพื่อนๆใครจะนอนใครมีธุระไม่ต้องดูก็ได้นะครับอันนี้เราคุยเล่นกันเฉยๆ ภายใน 24 ชั่วโมงนี่นะครับเพื่อนๆ ปริมาณการซื้อขาย Dogecoin จาก Exchange ในไทยเราเนี่ยนะครับ อยู่ที่ลำดับที่ 63 ของโลก ใน top 100 Exchange เนี่ยนะครับ ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดานะครับปริมาณการซื้อขายของเราอยู่ที่ประมาณ 52 ล้านเหรียญสหรัฐอันนี้คือตัวเลขจาก Coin Market Cap นะครับ ก็ประมาณ 1,600 ล้านบาทไทย ถือว่าคนไทย ไว้ใจเหรียญนี้พอสมควร ไทยกับอินโดนีเซีย นะครับอินโดนีเซียเขาใช้ Indodax นะครับผมดูปริมาณการซื้อขายเขาเนี่ยเขาจะตีคู่มากับไทยตลอดเลยในเรื่องของ Dogecoin นะครับ คือผมมองว่าเขาเป็นคู่แข่งของเรานะทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คู่แข่งหรอกคือเขาก็เป็น เพื่อนร่วม Doge กับเราเนี่ยแหละแต่ว่าแบบเวลาบางทียอดขายเราซื้อยอดขายเราเยอะกว่าเนี่ยผมแบบสะใจกว่าไงแบบเป็นไงล่ะคนไทยนำไปแล้วนะครับ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ Dogecoin เพื่อนๆดูใน Coin Market Cap เดี๋ยวดู Market Cap ของ Dogecoin กับ Litecoin ดิ ว่ามันแบบใกล้ชิดกันขนาดไหนอะนะครับมันสูงณตอนนี้มันสูงกว่า Chainlink อีกอะ 16,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับวันที่ 14 เดือน 4 Dogecoin ขึ้นมา 4 บาท 44 สตางค์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะเพื่อนๆเราต้องจำวันนี้ไว้ วันนี้จะถูกจารึกไว้กับเราเลย ว่าเนี่ย เราไปเหยียบมาแล้วเหมือนกับ เราไปดอยอินทนนท์มาแล้วอะประมาณนั้นอะนะครับ Dogecoin ไปเหยียบ4บาท44สตางค์มาแล้วหลังจากที่เราเคยบ่นกันตอนที่มัน ขึ้นมา2บาท50แล้วมันไปปรับฐานที่บาท50เพื่อนๆจำได้ไหม แล้วมาโอดกันต่างคนต่างโอดกันอะ ว่าเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะนั่นอะไรเงี้ยเดินช้าเหรียญอื่นเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับก็เข้าใจนะแต่ว่าเนี่ยมันก็เป็นดราม่าของการลงทุนนะครับ บางคน เงินร้อนบางคนเงินเย็นนะครับก็คุยกันบางทีก็คุยกันอาจจะเกือบจะคนละภาษาเลย เพื่อนๆต้องเข้าใจนะบางคนเนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยผมไม่มีลูกไม่มีภรรยา ผมสามารถตั้งสถานีไกลได้ นะครับเพราะผมไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบอะ แต่ว่าบางคนที่ถ้ามีอะไรต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ย ก็จะต้อง เขียนไว้ในโน้ตของเราว่าเราจะตั้งสถานีไว้ที่ไหนที่มันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง นะครับเพื่อที่จะ ได้ไม่ รอนานหรือแบบเจ็บตัวอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า เราไม่รู้อนาคตจริงๆนะครับ ณ ตอนนี้ไม่มีศูนย์ข่าวไหนนักวิเคราะห์ไหนที่มีลูกแก้ววิเศษที่จะมาบอกได้ว่าราคาของ Dogecoin มันจะไปเท่าไหร่ มันจะมีแต่อย่างเงี้ย อ่ะ คนเนี้ยเขามาถ่ายรูปกับ Dogecoin เนี่ย คุณกายเนี่ยเขาเป็นคนดังเป็นแบบว่ารู้สึกเป็นเชฟหรือไงเนี่ยแหละนะครับ เนี่ยแกก็มาถ่ายรูปลงอะเนี่ย out to the moon นะครับ #Dogecoin แล้วก็มี CNN นะครับ CNN International CNN International จริงๆ เขาไม่เคย ผมไม่เคยเห็นเขา cover ข่าวในเรื่องของเหรียญ Dogecoin เลยนะเนี่ยเขามาพูดถึง Dogecoin นะครับForbes Magazine พูดถึง Dogecoin นะครับ Market Watch โอเค Market Watch เขาก็พูดอยู่ทุกวันนะครับ ขออภัย แต่เนี่ย CNN Business นะครับเขาก็พูดถึง Dogecoin ทั้งที่เหรียญเราเนี่ย มันเป็นเหรียญมีมอะนี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะ มันคือเหรียญมีมอะแต่ Market Cap เราไปแบบ โอ้โห จี้กับ Litecoin เลยอะแซง Chainlink อะห่างกันกับ Uniswap แค่เอื้อมอะเงยหน้าขึ้นไปก็เจอ Polkadot อะนะครับ คือมันมาถึงจุดนี้ได้ไง ผมบอกตรงนะ ไอ้ที่ผมทำแบบสอบถามว่า Doge มันจะไป2บาท30นะครับ มันจะแตะเท่านี้ไหมอะไรไหมเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะมา 4 บาทกว่าเร็วขนาดนี้นะ ผมไม่คิด ผมคิดว่าน่าจะเดือน 8 อย่างเงี้ย น่าจะเป็นไปได้ สักสิงหาเนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาลงทุนเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ เป็นปกติของ all time high ทุกครั้งที่ทำall time high นะครับ จะมีคนเข้าไปเปิด exchange เยอะมาก แล้วจะมีคนใหม่ที่โดนฟันอะ โดนฟันหัวแตกอะพูดกันตรงๆเลยนะครับ ก็ต้องระวัง เพราะว่าคือเข้าไปอ่านเยอะๆนะครับคือผมเข้าใจนะหลายคนที่อยู่ในวงการคริปโตเคอเรนซีเนี่ยบางทีเราไม่สามารถคุยกับครอบครัวได้ ถึงแม้ว่าเราจะมีเพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่เด็ก เราอาจจะไม่สามารถปรึกษาเขาได้ และในยุคของ New Normal ในเรื่องของโรคระบาดเนี่ย บางทีคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดก็คือคนที่อยู่อย่างผมกับคุณอย่างเงี้ยบนโลกอินเทอร์เน็ตในโลกของ YouTube หรือว่าคนที่คุณคุยบ่อยใน Facebook Group อย่างเงี้ยนะครับ ก็กลายเป็นคนสนิทที่แบบมีวิสัยทัศน์เดียวกันนะครับ มีมุมมองเดียวกันในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีหรือ Dogecoin หรือเหรียญอะไรก็ตามนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองจดโน้ตดูนะ ลองจดโน้ตดู อย่างอาจารย์ผมอย่างเงี้ยเขาจะสอนผมบอกว่าบอลจดโน้ตไว้เลยนะ ว่าวันนี้ทำไมถึงขาย สมมุติจะขายเนี่ยสมมติจะขายสมมติ 1,000 Dogecoin เนี่ยจะขายวันนี้ขายเพราะอะไร เพราะว่าเรากลับมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นด้วยเหตุและผลมันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความรู้สึกของเรา เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะกลายเป็นขนมจีนการลงทุนแบบขนมจีนตลอดไปโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุด นะครับอย่างน้อยถ้าเราเขียนว่า ตอนนี้ที่ขายเพราะว่ามันแตะ4บาทแล้วเราขายเพราะว่าเราเป็นห่วงในเรื่องการปรับฐานเราจึงถอนมาเท่านี้เท่านี้เท่านี้หรือเราจะขายและเอาทุนคืนแล้วปล่อยกำไรไหลเพราะเท่านี้เท่านี้ พอเรากลับมาเนี่ยเราจะได้รู้ไทม์ไลน์ ของชีวิตการลงทุนของเราว่าเราทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไร นะเพื่อนๆ ถามว่าทุกอย่างที่ผมพูดเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ย ผมทำได้ 100% ไหมไม่ผมก็เป็นมนุษย์ที่แบบว่า คือแล้วก็ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะแต่ว่าผมพยายามทำให้มากที่สุดเท่าที่อาจารย์ผม คนที่มีประสบการณ์นะครับคนที่มีพอร์ตการลงทุนที่มีการตัดสินใจที่ถูกต้องเยอะมานานมากๆเนี่ย เขาถ่ายทอดมาผมก็อยากจะถ่ายทอดอย่างที่ผมเรียนนะเพราะว่าเราบางทีเราอาจจะคุยกับคนใกล้ตัวก็ไม่ได้ใช่ไหม ก็เนี่ยความรู้มาแบ่งกันนะครับน้องแบ่งพี่พี่แบ่งน้องเพื่อนๆก็เช่นกันใครที่เป็นคนเก่งกราฟมีหลายคนมากที่มาดูช่องผมนะครับเขียน บทวิเคราะห์ไว้ช่วยๆกันนะครับ อย่างน้อยมีคนอ่านเขาอาจจะไม่เข้าไปคอมเมนต์แต่ผมว่ามีคนอ่านและมีคนที่แบบ เอามาเปรียบเทียบกับโน้ตของตัวเองทุกครั้งที่มีคนวิเคราะห์กราฟเนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบกับกราฟของผมว่ามันจะ ใกล้เคียงขนาดไหน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นไม่ต้องห่วง นะครับทุกครั้งที่มีคนเขียนแนะนำให้เราเงี้ยถือว่าเป็นโชคดีของเราที่เขาเขียน นะครับว่า โอกาสที่มันจะไปปรับฐานเท่านี้เป็นไปได้นะลองต้องระวังตัวหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเขาเขียนปุ๊บมันไม่เกิดขึ้นแล้วไปว่าเขาเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็ มาดูภาพนี้กันเพื่อนๆเขาบอก what if I told you Dogecoin is about to pass Litecoin นะครับรู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ Dogecoin มัน pass มันแซง Litecoin ใช่ไหมเพื่อนๆใครจำได้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยใน Coin Market Cap อะนะครับ เนี่ยผมก็นั่งดูเนี่ยนั่งดูใน Reddit อะมันก็มีภาพแบบ ตลกตลกกวนๆมาแบ่งกันดูแบ่งกันอ่านนะครับบางอันก็มีสาระบางอันก็ไร้สาระแต่เราต้องเก็บให้หมดเพราะว่า ผมได้ตังจากคอมเมนต์เยอะแล้วเชื่อไหมเพื่อน ผมได้ตังจากการอ่านคอมเมนต์จากการอ่านกระทู้นะ เยอะ คือแบบสำหรับผมถือว่าเยอะเอางี้ดีกว่า นะครับว่าคนนี้คอมเมนต์ว่าจะเป็นอย่างนี้คนนี้คอมเมนต์ว่าเป็นอย่างนี้บางทีดีกว่าที่ผมนั่งดูวิดีโอครึ่งชั่วโมงอีก นะฮะ เอาล่ะครับเพื่อนๆ มาคุยเล่นกับเพื่อนๆเฉยๆนะฮะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย หรือที่มันกำลังจะอาจจะเกิดขึ้นใน อีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ย อยากจะให้เพื่อนๆรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกตินะ นี่มันเป็นเหตุที่หลายเหรียญมันทำ all time high นะครับ คนที่เพิ่งเข้ามาลงทุนอย่าคิดว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่คือตลาดคริปโตเคอเรนซีนี่คือตลาดการลงทุน จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เรื่องแบบนี้มันนานทีปีหนกว่าจะเกิดขึ้น มันอาจจะเป็นช่วงโกยของใครบางคน มันอาจจะเป็นช่วง ขาดทุนของใครบางคนนะครับ บริหารกันให้ดี นะครับ เกาะกลุ่มกันไว้ เรามีกันแค่นี้ นะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อน Dogecoin พี่น้องสายเลือดบล็อกเชน นะครับ โอเค สาธยายเรียบร้อยแล้ว ดูต่อไปครับ